เพื่อนเดี๋ยววันนี้มาดูตุ่มปลาทองอันนี้ วันนี้ผมจะเอาจุลินทรีย์ใส่ทั้งบ่อปลาคาร์ฟปลาบอลลูนแล้วก็บ่อปลาทองนะ ผมจะใช้จุลินทรีย์ไอตัว superclear เนี่ยนะข้างใต้เนี่ยของอันเนี้ยเขาจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เลย ถ้าเราแบบเราให้มาเกิดเองหรืออะไรเองมันก็จะช้าใช่ปะเดี๋ยวผมก็จะเติมลงไปจุลินทรีย์ที่ผมเติมอะ superclear ตัวเนี้ยช่วยได้หลายอย่างนะปกติไอ้บ่อดินในคอกห่านคอกอะไรผมก็ใช้เติมอยู่นะลดไอแอมโมเนียที่อยู่พวกขี้ปลาที่อะไรเงี้ยที่มันอยู่ในชั้นกรองอะแล้วก็พวกตะกอนที่มันอยู่ในชั้นกรองของบ่อปลาอย่างเงี้ยมันจะทำให้ย่อยสลายง่ายทำให้น้ำใสเวลาเราเติมน้ำใหม่น้ำขุ่นๆอะไรเงี้ยแล้วยิ่งไอตัวระบบตุ่มอันเนี้ยที่ผมทำมาเนี่ยเป็นระบบที่แบบว่าผมจะไม่ล้างเลย อันนี้ตั้งแต่ทำมายังไม่เคยถ่ายน้ำและก็ไม่เคยล้างกองด้วยมีกองอยู่ข้างในปลาก็ยังแข็งแรงดี ในระบบเขาจะมีที่เลี้ยงจุลินทรีย์เนี่ยอย่างไอตัวออกซิเจนเนี่ยอันเนี้ยผมใส่ลงไปข้างใต้ตรงชั้นกรองเลยนะที่เห็นฟองปุดๆเนี่ยผมก็เติมลงไปเลยอันนี้ผมเคยใส่แล้วนะแต่ถ้าเพื่อนไปเติมอะอย่างที่บอกก็คือต้องหาปริมาณน้ำก่อนนะผมก็ใส่ไปเลยนะถ้าใส่ใน skimmer นี่มันก็จะลงไปในดูดลงไปในชั้นกรองเลยนะหรือว่าไว้คลุกอาหารก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปเติมในบ่อปลาคาร์ฟกับบ่อปลาบอลลูนวันนั้นเติมไปแล้วแหละแล้วพอดีขี้ดินหรือฝนมันตกแล้วเขาก็เลยถ่ายน้ำออกหน่อยแล้วก็ล้างกองผมเลยจะเอาตัวนี้ไปเติมใหม่ปกติไอ้ในบ่อห่านในห่านมันจะมีบ่อในบ้านผมมาผมก็จะเติมเดี๋ยววันหลังจะไปรีวิวบ้านห่านให้ดูเพื่อนเวลาเพื่อนทำบ่อปลาเนี่ยต้องมีกองก่อนนะน้ำมันถึงจะได้ใสดีวันนั้นผมเติมไปรอบแล้วแล้ววันนี้เขาล้างบ่อไอ้ปั๊มน้ำผมอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเทอันนี้มันเป็นระบบหมุนเวียนไงเดี๋ยวปั๊มน้ำก็จะดูดไปปล่อยข้างบนแล้วก็ไหลลงมา มันก็ช่วยย่อยได้หลายอย่างทั้งขี้ปลาแล้วก็พวกเศษอาหารนะเศษอาหารที่เราเหลือนะและอันนี้มันไม่เป็นอันตรายนะใส่ไปกับสิ่งมีชีวิตถ้าเป็นพวกบ่อปลาคาร์ฟบ่ออะไรเงี้ยเพื่อนก็เทลงไปที่ช่องแรกเลยนะช่องแรกของบ่อกองอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะหมุนเวียนไปเองตอนเพื่อนใส่จุลินทรีย์ก็ปิดถ้าบ่อใครมีไฟ UV ก็ปิด UV ก่อน